สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูธัญพรแซ่โง้ในวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายกันค่ะ การเขียนโปรแกรมคือการเขียนคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับ คนเขียนโปรแกรมจะต้องเข้าใจภาษาโปรแกรมและระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ หลักการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นมีด้วยกัน 4 หลักการด้วยกันค่ะ คือ 1. ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา 2. กำหนดแผนในการแก้ปัญหา 3. เขียนโปรแกรมตามแผนที่กำหนด และ 4. ทดสอบและตรวจสอบความถูกต้องนะคะ มาดูกิจกรรมที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ว่าอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใดนะคะ มีทั้งหมด 4 หลักการด้วยกันคือ 1. ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา 2. กำหนดแผนในการแก้ปัญหา 3. เขียนโปรแกรมตามแผนที่กำหนด และ 4. ทดสอบและตรวจสอบความถูกต้องนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่าต้นน้ำคิดวิเคราะห์ปัญหาเรื่องการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ จะอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใด ให้นักเรียนช่วยกันคิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ คำตอบคือ หลักการที่ 1 นะคะทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา ดูจากโจทย์นะคะว่าต้นน้ำเขาคิดวิเคราะห์ปัญหา ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ปัญหานั่นเองค่ะ การเขียนโปรแกรมมีบทบาทด้านการเรียนการสอนอย่างไรไปดูกันค่ะ การเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อเว็บไซต์โค้ดนะคะ อย่างที่คุณครูเคยให้ทำโปรแกรมโค้ดไปแล้วนะคะ โปรแกรมโค้ดมีจุดประสงค์หลักเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติและเขียนโปรแกรมตามสถานการณ์ต่างๆ ที่กำหนดให้ โดยเริ่มจากสถานการณ์ง่ายๆ ไปจนถึงสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะคะ การเขียนโปรแกรมสั่งให้ตัวละครทำงานนะคะ เป็นการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหามาเขียนด้วยคำสั่งของภาษาคอมพิวเตอร์ ควรเขียนในรูปแบบที่ง่ายเพื่อให้ผู้อื่นสามารถเข้าใจได้นะคะ เช่น บล็อกคำสั่งตัว E ให้เดินไปทางขวา โปรแกรมก็จะทำงานโดย ตัวละครนะคะ ก็จะเดินไปทางขวาให้เราแบบนี้เองค่ะ การเขียนโปรแกรมเป็นการเขียนชุดคำสั่งด้วยภาษาคอมพิวเตอร์เพื่อแสดงลำดับขั้นตอนให้คอมพิวเตอร์หรือตัวละครทำงานตามแบบที่ออกแบบไว้ ซึ่งมีขั้นตอนการเขียนโปรแกรมดังนี้ 1 เลยคือการออกแบบขั้นตอนนะคะ ว่าเราจะออกแบบขั้นตอนยังไง จากนั้นก็เริ่มเขียนโปรแกรม แล้วก็ตรวจสอบผลลัพธ์ค่ะว่าไปตามที่เราต้องการไหม ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมด้วยโค้ดนะคะ ก็จะมีคำสั่งคือ 1 N คือสั่งให้เดินไปด้านบน S สั่งให้เดินไปด้านล่าง W สั่งให้เดินไปทางซ้าย E สั่งให้เดินไปทางขวา เก็บก็คือเป็นการเก็บน้ำหวาน ทำเป็นการผลิตน้ำผึ้ง คำสั่งสุดท้ายก็คือการทำซ้ำก็คือเป็นการสั่งให้คำสั่งที่อยู่ด้านในทำซ้ำนั่นเองค่ะ มาดูสถานการณ์ตัวอย่างนะคะ โป้ต้องการให้ผึ้งเนี่ยเดินไปที่ดอกไม้แล้วก็เก็บน้ำหวาน จากนั้นก็พาโป้ไปที่รังผึ้งเพื่อทำน้ำผึ้ง โป้จะต้องสั่งให้ผึ้งเดินทางไปเส้นทางใด เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือ 1 สั่งให้ผึ้งเนี่ยเดินไปทางขวา 1 ครั้ง แล้วก็เก็บน้ำหวาน โดยใช้คำสั่งตัว E แล้วก็เก็บน้ำหวานนะคะ คำสั่งที่ 2 คือสั่งให้ผึ้งเดินไปทางขวา 2 ครั้ง แล้วก็ผลิตน้ำผึ้งโดยใช้คำสั่งคือ เดินไปตัว E อีก 2 ครั้ง แล้วก็ทำน้ำผึ้ง มาดูกิจกรรมที่ 2 บ้างนะคะ สถานการณ์ตัวอย่าง ปูต้องการเขียนโปรแกรมคำสั่งเพื่อไปเก็บน้ำหวาน จากนั้นพาไปที่รังผึ้งเพื่อผลิตน้ำผึ้ง ปูจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ให้นักเรียนช่วยกันคิดด้วยนะคะ มาดูเฉลยกิจกรรมที่ 2 กันนะคะ ก็คือให้ผึ้งเดินไปทางซ้าย 1 ครั้ง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก 1 ครั้ง ทำการเก็บน้ำหวาน จากนั้นก็ไปทางซ้ายอีก 1 ครั้ง แล้วขึ้นข้างบนอีก 1 ครั้ง แล้วก็ทำผลิตน้ำผึ้งได้ค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ สรุปได้ว่า 1. การเขียนโปรแกรมช่วยให้นักเรียนคิดวิเคราะห์กับสถานการณ์ต่างๆ โดยการแยกย่อยคำสั่งของโปรแกรมออกเป็นคำสั่งย่อยๆ และสามารถเขียนโปรแกรมได้อย่างถูกต้อง ทำให้การแก้ปัญหานั้นสำเร็จค่ะ 2. การเขียนโปรแกรมทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเรียนหรือปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ และนักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ